กะลีพิษณุโลก กะลีพิษณุโลกบักซักเด้อ เสียตัวเก่าอะไรที่ว่าได้ได้เออตัวนี้แหละเออ ที่ว่าแขนกุดแขนขาด เดี๋ยวถ้ามีอีกวันหน้าปาสุนัยว่า กูจะมาสร้างสถานการณ์แม่งในประเทศไทย ไปหาเอายางตีนรถมาเผาน้ำถนนเลย เอาถนนหลักซะก่อนนะเออ ไว้รถเที่ยวซื้อเนี่ยแม่ ล่างมันกับเราว่าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุนัยหลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้วแล้วเราว่ามั่นเลยเด้อเข้าใจไหมบ่มีเสียชีวิตเข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมบ่มีห่อขึ้นคือบักสักวางแผนไว้จากหมู่เรา อยู่สหรัฐอเมริกาเข้าใจไหมบักมาร์คซักเกอร์เบิร์กมึงอยู่ซื่อ มึงอยู่ซื่อเรื่องนี้เออ แล้วเราว่ามั่นแน่เข้าใจไหมเออประเทศไทย เข้าใจไหมซ้ำหกสิบล้านคนนี่นะเออ แสนกว่านะเสียงกูนะเราก็เลือกตั้งสสเทื่อล่าสุดอยู่อุดรธานีเนาะ ได้หลายกว่าหมู่เนาะเอออุดรธานีสามอำเภอ หนองหาน ทุ่งฝน บันดุง บันดุงสาม เออบันดุงสาม สามอำเภอนะเออ ได้หลายก็หมู่แหละครับ เอออดิศักดิ์ธานีเนียมนะหมู่หมู่ลงอยู่ซื่อเนี่ยเออ อย่าปากอย่าปากนะวันนี้นะแซ่ไปหลายๆกัน